สวัสดีค่ะ อยู่กับเรา GOAGOABAM Channel เหมือนเดิม วันนี้เราจะพาไปทัวร์บ้าน EP 2 นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการตรวจบ้านรอบที่ 2 ของพวกเรานะคะ ก็มัน เป็นยังไงคะ เมื่อวานไปดูมา
แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะทำการตรวจเสร็จสิ้นหรือเปล่า เพราะว่า defect จากครั้งที่ 1 ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามชมกันนะครับ ว่าตรวจบ้านครั้งที่ 2 เนี่ยจะมี defect อะไรเหลือหรือเปล่า หรือว่าบ้านเราจะเสร็จพร้อมโอนเลยนะครับ
น่าจะยัง
นี้ไปก่อนนะครับผมแล้วมีอะไรเดี๋ยวเรามาเล่าช่วงระหว่างคลิปนะครับ เจอกัน
ถึงแล้วนะคะ
แล้วตรวจบ้านครับ
ตอนนี้เราเลทแล้วนะคะ เรานัดทีมตรวจบ้านไว้9โมงแต่ตอนนี้9:20แล้วค่ะทุกคน นี่ส่วนกลางของหมู่บ้านก็จะอยู่หน้าหมู่บ้านเลย
นี่อะไร
ถึงแล้วนะคะตอนนี้ขั้นตอนการตรวจบ้านครั้งที่ 2 ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ defect จุดใหญ่ๆที่ตรวจครั้งที่ 1 ไปก็คือก็แก้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเหลือแค่งานสถาปัตย์เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะต้องแก้ในครั้งที่ 3 ก็คิดว่าอาจจะครั้งที่ 3 อาจจะตรวจกันเอง ไม่ต้องจ้างทีมตรวจบ้านแหละ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน
อยู่ข้างนอกกันไหมคะหรือว่าข้างในก่อน
ข้างในก่อน
โอเคไปดูข้างในก่อน ตอนนี้เราจะพามาดูผลลัพธ์จากการตรวจบ้านครั้งที่ 2 กันนะครับ ของบ้าน GOAGOABAM Channel นะครับ โอเค เราไปดู defect กันเลยนะครับ ว่าเหลืออะไรบ้างจากครั้งที่ 1 นะครับผม
ตั้งแต่จุดเข้าจุดแรกนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น
ไม่แน่นครับเนาะ
ซิลิโคนเพิ่มตรงนี้นิดหน่อย ก็เป็นส่วนของงานสถาปัตย์ โอเค
ไปเลยครับเดี๋ยวไปต่อจุด
เข้ามาตรงนี้ก็จุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะรอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆเขาก็จะคอมเมนต์ให้หมด อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบสีไม่ค่อยสวย
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นบ้านโซนของมิลเลียนนะคะ
มิลเลียน
คิดว่าจะเป็นให้เอาไว้สำหรับให้มิลเลียนอยู่โซนนี้เลย
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของห้องรับแขกก็ห้องน้ำนี้จะไม่มีในส่วนของ shower อาบน้ำเนาะงานที่แก้คราวที่แล้วก็คือยาแนวสีเทานะคนเราให้เขาแก้เป็นสีขาว
shower ขาวดำ
แต่ว่างานก็ยังไม่เรียบร้อย เพราะว่าเขาน่าจะเป็นงานเร่งอะแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีในรอบที่ 3 ให้เขาแก้เพิ่มเนาะเพราะว่ามันยังไม่เนียบเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของชักโครกการตรวจน้ำก็อันนี้ก็แก้ใหม่หมดละ เราสามารถกดได้ไหมนะ บ้านยังไม่ได้คลีนนะคะ ก่อนโอนส่งมอบเขาจะมีทีมมาทำความสะอาดอีกทีนะคะ เก็บงานละเอียดทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นภาพสีหยดพื้นอะไรต่างๆ แล้วก็ขัดกระจกอะไรทุกอย่าง
เขาจะมาเก็บให้อีกทีนะครับ
ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกก็ถือว่าไม่ อันนี้ที่เขาให้แก้สีด่างเหรอ
ใช่โอเค
สีด่างห้องรับแขก
ห้องรับแขกก็ส่วนมากก็จะเป็นจุดแตะของผนังเล็กๆน้อยๆประมาณนี้เนาะ
แล้วก็เป็นพื้น
จุด พื้น SPC นะครับที่ต้องแก้เนาะเหยียบแล้วรู้สึกว่ามีการยวบลงนะครับตรงห้องรับแขก
แล้วก็งานสีแล้วก็จะเป็นงานไฟ
ซ่อนฝ้า
ก็คือมันเขาเหมือนจะติดแนวไม่ตรงอะไฟมันดูแบบแหว่งแหว่ง
นี่อาจจะไม่เรียบร้อยนะครับตรงจุดนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้ไฟใต้ฝ้านะครับเหมือนกัน
ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องครัว ห้องครัวของเราก็ ที่ให้แก้เขาก็จะมีตัวกระเบื้อง2แผ่นตัวนี้พอดีเขาแก้แล้วแหละแต่ว่าช่างมาทำตอนประมาณตี 4มันน่าจะยังไม่แน่นอาจจะต้องรอดูอีกทีเขาอาจจะขอซ้ำอีกทีแล้วส่วนตรงนี้พื้นมันไม่เสมอมันจะหนักนิดหน่อย
เราฟังเสียงกันนะครับเพื่อนๆว่าเสียงกระเบื้อง อันนั้นแน่นค่ะเนี่ย เคาะแรงๆดูสิคะ นี่ครับใต้ฝ้านี่น่าจะเก็บสีเก็บรอยโป๊ะไม่ละเอียด
สีด่างๆแล้วก็จะเป็นทางออกโซนซักล้างเนาะก็คาดว่าน่าจะต่อเติมอีกนิดหน่อย
ต่อเติมเป็นเพิงออกไปนะครับ
อ๋อเดี๋ยวไปดูห้องนอนคุณย่ากันห้องนอนผู้สูงอายุ
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนคุณย่านะครับไปเลยไปกันเลยเพื่อนๆ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานพื้นเนาะห้องนี้
ใช่น่าจะเป็นงานพื้นเป็นหลักครับงานพื้น
งานพื้ นก็จะมีห้องน้ำในตัวนะจะประมาณนี้ค่ะแต่กันน่าจะต้องยาแนว
ยาแนวให้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนยังเป็นสีดำเราจะต้องขูดสีดำตรงนี้ครับออกให้มันมีร่องลึกเนาะแล้วค่อยเอาสีขาวโปะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับเอาสีขาวโปะทับสีดำไปเลยก็เลยทำให้ความบางของสีขาวอ่ะมันนิดเดียว
ชอบ ชอบ
โอเคคุณภรรยาบอกชอบ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องผู้สูงอายุเนาะเป็นช่องชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีประตูระเบียงตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้เนาะมี2 step step ล่างก็ยังมีน้ำขังอยู่ครับเดี๋ยวเขาต้องแก้ให้ส่วน
ค่ะ
step บนนี้แก้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวก่อนจะขึ้นข้างบนนะครับเดี๋ยวเราไปดู step หน้าบ้านนิดนึงที่เขาแก้อะไรไปบ้างนะครับนี่หน้าบ้านก็จะมี2 step เหมือนกันครับครั้งก่อนก็คือมีน้ำขังทั้ง2 step อันนี้คือเขาทุบปูกระเบื้องใหม่แล้วก็ทำ slope เสร็จเรียบร้อยนะครับข้างหน้าโอเคไปเราไปดูชั้นบนกัน
ตามมาเลยค่ะ
บันไดหลักๆนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแก้ตรงนี้ให้นะครับยาแนวนะครับโอเคไปให้มันสวยงามนะครับขึ้นไปดูชั้น2กันเนาะนี่ก็จะมี defect มานี้ส่วนมากก็จะเป็นสีเป็นมุมเป็นขอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหลืองานถาปัดอะไรให้มันแปลกๆไม่เนียนเท่าไหร่ตรงนี้อะไรเงี้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นแชงการูนะครับ แชงกะเลีย
เลยไม่ติดค่ะเพราะว่าดูแลยาก เปล่าไม่มีเงิน
ตรงนี้นะ
รอยตามตรงนี้นิดนึง
โอเคนี่ก็จะเป็นรอยนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะ
อันนี้ก็จะอนาคตก็อาจจะเป็นห้องของคุณยายนะคะหรือไม่ก็ห้องเบบีในอนาคต
นี่เป็นห้องคุณใหญ่
ห้องนี้ก็จะกว้างเหมือนกันนะคะ แต่ห้องนี้ไม่มี defect เลยแก้หมดแล้ว
นี่ แก้ประตูไปน้ำซึม
น้ำซึมตรงนี้แก้แล้ว
2 บานนี่แก้แล้ว
แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีระเบียง ระเบียงกว้างนะคะทุกคน
นี่ทำห้องพระได้เหรอครับเบียงกว้างมากน่าจะประมาณเมตรครึ่งครับความกว้างนะ
มีที่อะไรด้วยไม่รู้
ไฟนะครับอยู่ตรงนี้นะสำหรับติดตั้งแอร์นะครับบล็อกแอร์ส่วนที่แก้เขาก็จะแก้มีตรงนี้นะครับนี่เห็น defect ไหมครับนี่
อ๋อสนิม
อันนี้นะสนิมแล้วก็นี่สีอะไรเงี้ยก็ต้องแก้ให้นะครับ
อ๋อเอาแอร์วางตรงนี้เหรอ
ใช่ โอเค ตรงนี้ก็แทบจะไม่ค่อยมี defect เท่าไหร่นะแก้ไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ
ต่อมา
ต่อไปครับ
ก็จะ
ไปกันเลยเพื่อนๆห้องต่อไปเลยนะครับ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะแต่ว่าคุณสามีเขาจะขอเป็นห้อง cast เกมก่อน
แคทเกมกับห้องไลฟ์สดนะครับเรามีผลิตภัณฑ์ยาดมเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะครับ
ก็พออนาคตมี baby ก็จะต้อง move เป็นห้องของ baby หรือห้องคุณยายเนาะ
ใช่แต่ณปัจจุบันจะเป็นห้อง live stream ของผมนะครับแล้วก็ห้องขายของนะครับเดี๋ยวเราโชว์ผลิตภัณฑ์เราอีกทีนะครับ ไปนี่เป็น defect นะครับเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆตรงนี้
แบตเธอจะหมดแล้วเลย
13% มิวเอาแบบสำรองมาอยู่ครับนี่ครับเล็กๆน้อยๆไป
ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
ที่จริงโครงการนี้ห้องน้ำรวมกับห้องน้ำแยกนี่สวยนะยกเว้น master room เนี่ยน่าจะเป็นกระเบื้องคนละล็อต
Master Bedroom นี้มีให้แก้ตรงกระเบื้องนี่นิดนึง
ห้องนี้ก็คือวิธี test ก็คือเขาจะขังน้ำหมดเลยนะเพื่อนๆ เพื่อ test รอยซึมรอยรั่วอะไรห้องนี้ก็จะมี defect คือตรงกระเบื้องเนาะนี่พี่เพื่อนๆเห็นนะมุมบนสุดมุมขวานะเนี่ยมันจะบิ่น
ตรงพื้นเขาต้องยิงโฟมเพิ่มเพราะว่ามัน
วิธี test ไงคะ
เราก็จะเหยียบกระเบื้อง
เห็นไหมครับ
เหยียบแผ่นดูว่ามันยุบนะคะ
เหยียบสิครับนี่ครับเพื่อนๆนะครับโอเคประมาณนี้ พื้น SPC นะครับแก้ไม่ยากนะครับ
ต่อมาค่ะเป็น Master Bedroom นะคะเป็นห้องนอนของเราสองคนกว้างมากชอบที่สุด
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดูครับเพื่อนโอ้มองไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบ้านโครงการนะครับเหลืออีก2หลังนะครับฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้มีคนจองแล้วนะครับเพื่อนๆมาเป็นเพื่อนบ้านเราได้นะฝั่งนี้ยังว่างอยู่
เหลืออีกหนึ่งหลังแต่ว่าเห็นว่าจะมีคนจองนะคะ
ใช่ ไปดูต่อเลย
มีคนมาจองอยู่ต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำของ Master Bedroom จะแตกต่างจากห้องน้ำอื่นๆนะคะคือรูปแบบภายในจะไม่เหมือนกัน
ห้องน้ำจะเป็นแบบสมถะนะครับ
เดี๋ยว
<laughs> ห้องน้ำค่อนข้างกว้างเดี๋ยวเราก็จะทำเพิ่มนิดๆหน่อยๆครับ
ก็ กว้างดีนะคะแต่ถ้าไม่ติดอะไรมากก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละก็ถือว่าก็โอเคนะแต่ถ้ามีงบอีกหน่อยอ่ะเราอยากได้โทนเป็นสีน้ำตาล
Okay.
โอเค
ต่อไปก็คือ
แป๊บหนึ่งอธิบายก่อนตรงนี้ ห้องนี้ที่เขาแก้ไปนะครับเขารื้อกระเบื้องทั้งหมดนะครับแล้วก็ปูใหม่เพื่อทำ slope ลงไปยังท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับโอเคเพิ่งจะเสร็จตอนเช้านะครับแต่ว่าก็มาเคาะแล้วก็ไม่มีเสียงกระเบื้องก่อนนะครับโอเคก็ตรวจแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
อันนี้จะเป็นการตรวจน้ำรั่วซึม ก็จะขังน้ำไว้ในห้องน้ำแบบนี้
ถ้ามีน้ำรั่วซึมเราก็จะเห็นฝ้าชั้นหนึ่งเปียกนะครับ
ต่อไปไฮไลท์ครับห้องนี้
ไปก็คือ walk-in closet เป็นห้องที่สาวๆ หลายๆ คนใฝ่ฝันนะคะ เป็นห้อง walk-in closet แยกออกมาจากห้องนอนอีกทีนึงนะคะ ตามมาเลยค่ะทุกคนก็คือ
ตอนแรกเราแพลนว่าจะทำห้องไลฟ์สดห้องนี้นะแต่ผมคิดไปคิดมาแล้วว่าผมให้คุณภรรยาเลยห้องดีกว่า
อะไร
นี่เป็นห้องอะไรนะ walk in closet
ห้อง walk-in closet ก็คือจะบิวตู้เสื้อผ้าขึ้นมา แล้วก็ห้องก็จะมีกระจกโต๊ะเครื่องแป้งอะไรพวกนี้ค่ะ อนาคตถ้าเบบีเขาโตต้องแยกห้องก็คงต้องมูฟห้องแคสเกมมาอยู่โซนนี้
ใช่
รวมกัน
โอเค
แต่คือตู้เสื้อผ้าก็คงกินพื้นที่ไปฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสำหรับ
โอเค
เกมอะไรของ ลูกสาว
เดี๋ยวเราพาไปดูรอบบ้านกันนะครับว่าเขาแก้ส่วนไหนกันไปบ้างไปกันเลย
โอ้ พูดอะไรจุ๊บโรงจอดรถนะคะ ก็จะมีแก้กระเบื้องนะ
เสร็จไปทีสิครับการเคาะกระเบื้อง กวงนะฮะโอเคนะครับผม เจ็บไหมคะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ต่อไปนะครับส่วนที่เขาทำการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับก็คือจุดนี้นะครับเพื่อนๆนี่จุดนี้นะ โอเคตรงนี้นะครับ
ที่เพื่อนเห็นนี่คือวงกลมสีฟ้านะครับถูกนำไปต่อเข้าที่วงกลมสีแดงนะครับซึ่งไม่ถูกต้องที่ถูกต้องคือต้องนำท่อ overflow และท่อดักกลิ่นไปต่อที่จุดวงกลมสีเหลืองนะครับสิ่งที่ถูกต้องเพื่อนๆก็เห็นตามรูปแบบนี้เลยครับ
มีการติดตั้งท่อ overflow นะครับแล้วก็ท่อดักกลิ่นนะครับตรงนี้ของห้องน้ำตรงนี้นะครับที่ทำการแก้ไขไป เพราะว่าครั้งก่อนเขาน่าจะฝังเข้ากับแนวท่อตรงนี้นะครับเพื่อนแต่เราอยากได้ท่อสวิตที่มันเห็นง่ายแล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายนะครับโครงการเขาก็แก้ให้นะครับผมต่อไปเราจะมาพาไปดูในส่วนของตรงนี้นะครับที่ทำการแก้ไขไปก็คือ
ท่อดักไขมัน
ก็จะเป็นตามภาพเลยนะครับข้อที่ 1 ท่อน้ำจากซิงค์ล้างจานไม่ต่อท่อปล่อยลอยลงใต้ดินข้อที่ 2 นำท่อน้ำดีจากน้ำทิ้งเครื่องซักผ้ามาต่อลงบ่อดักไขมัน
นี่นะครับท่อดักไขมันตรงนี้นะครับที่มีการแก้ไขการทำงานของท่อดักไขมันนะครับทำงานไงคะ
ก็คือมันต่อมาจากไอ้ตรงที่ล้างจานนะคะก็
ต่อจากที่ลงมาตรงนี้ตามท่อนี้เนาะแล้วก็มีดักเศษอาหารตรงนี้เนาะน้ำก็จะขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำไหลเข้าตรงนี้นะครับเป็น overflow
อันนี้มันจะแก้ปัญหาในส่วนของท่อตันได้ใช่ไหมคะ
วิ่งออกมาตรงนี้นะครับ ไม่เกี่ยวขานี่ไว้ดักไขมันอย่างเดียวก็เผื่อมันหลุดลอดมาตามตะแกรงนี่นะครับท่อดักไขมันเราโอเคไปก่อนนี่เขาไว้ตรวจเช็คเฉยๆ
ไม่เกี่ยว
โอเคนี่ครับสวยงาม
ตรงนี้โซนข้างหลังเนี่ยลมเย็นมากคืออากาศโฟดีมากคิดถึงว่าถ้าแม่มานั่งตอนกลางวันเนาะอยู่บ้านมานั่งทำสวนทำอะไร ข้างหลังก็คือถือว่าโอเคเลยอะ
ตรงนี้เย็นมากเลยครับเพื่อน
อากาศดีตรงนี้เป็นโฟลมพัดตลอด
อันนี้ท่อดักกลิ่นนะครับโอเคนี่ตรวจสอบไปแล้วเนาะโอเคนี่เป็นสนามหญ้าของเราครับก็จะประมาณนี้เพื่อนส่วนนี้เขาก็จะมีการแก้ไข
มาตรวจทุกครั้ง
ทำแบบคือโครงการไม่ติดตั้งท่อระบายน้ำใต้ดินและบ่อเซอร์วิสนะครับ
เขาปูหญ้าให้เราใหม่นะครับส่วนนี้
ก็รั้วแก้รั้วทาสีแล้วก็เหลือต้นไม้ประธานที่จะมาลงให้แต่ว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะเลือกต้นอะไรนะคะคาดว่าน่าจะเอามาลงตรงจุดนู้นนะตรงมุม
ใช่แล้วก็แก้ไขเล็กๆน้อยๆครับตรงนี้ หัวมุม
หัวมุม
เดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้เลยรักมา
ไว้เดี๋ยวรอบหน้ารอบ3เสร็จโอนบ้านเสร็จเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าเราจะบิวบ้านมาเป็นแบบไหนแต่งบ้านมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวทุกคนมาช่วยกันคอมเมนต์หรือว่าตามชมพวกเราต่อโก้โก้
ในช่อง แบมสำหรับวันนี้
ขอตัวลาไปก่อน
เราลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ไป สงสัยต้องอาจจะมีตรวจครั้งที่3แน่นอนครับ 100%